สาวลลิสาหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงนั่นเอง คนมีเสียงจ้าทั้งสวยทั้งมากด้วยความสามารถค่ะลิซ่าลลิษามโนบาล เด็กไทยที่มักได้ความสามารถไปแจ้งเกิดโด่งดังเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่ประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดนั้นความสวยน่ารักบวกกับความสามารถของเธอนั้นนะคะ มีผู้ติดตามใน ไอ จี ทะลุไป ห้าสิบ ล้านแล้วล่ะค่ะ กลายเป็นดาราที่มีคนติดตาม ไอ จี มากที่สุดในประเทศไทย นาทีนี้ยกความแซ่บความร้อนแรงให้กับเธอกันเลย กับซิงเกิลล่าสุดนี้นะคะ ลลิสาสร้างความภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากค่าย วาย จี ปล่อยเพลงทุบสถิติยอดวิว สูงสุดถึง เจ็ดสิบ ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกได้ว่าแค่ท่อนเดียวเนี่ยฮิตติดหูกันทำเอายอดถล่มทลายเกิน เจ็ดสิบ ล้านไปแล้วล่ะค่ะ ติดหนึ่งในมาแรง YouTube อีกด้วย ล่าสุดนี้ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยค่ะลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ Woody Show ซึ่งในรายการเนี่ยมีช่วงที่ถามปุ๊บตอบปั๊บ ซึ่งพิธีกรอย่าง Woody ได้ถามลิซ่าว่าลิซ่ากลัวอะไรมากที่สุด ลิซ่าก็ตอบว่าหนูกลัวผีค่ะ ลิซ่าก็บอกกลัวมากๆเลย คือแล้วอยู่บ้านนอนยังไง ก็มีแมวเป็นเพื่อนค่ะ ต้องเปิดไฟไหมล่ะลิซ่า ลิซ่าก็บอกว่าเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้ค่ะ ปิดไฟแล้วจะกลัว หรือถ้าปิดไฟก็เปิดเพลงเอาไว้ ไม่งั้นนอนไม่ได้ค่ะ กลัวมากๆ เรียกได้ว่าทั้งสวยและน่ารัก อ่อนโยนจริงๆแหละค่ะสาวน้อยของเรา ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ